เด็กๆที่บ้านลูกๆใช้นี่หมดละ
ไฟฟ้าหมดเลย
เพื่อที่เหลือจะขายคือ
มันก็สบายกว่าตรงๆ
มันสบายกว่ามัน safe กว่าแล้วอะไรมันก็น้อยกว่าเอา
มันประหยัด อืม
การซ่อมก็น้อย
เข้าศูนย์ทิ้งกี่ร้อยบาท
เช็ค 20,000 1,600
<laughs>
20,000 กิโลนะ20,000 กิโลชัน1,600นี่คือเปลี่ยนไส้กรองไอ้ไส้กรองอากาศไปตวงนะไอ้ตัวนั้นค่าแรง600 บาทเอง
<laughs>
ค่าแรง 650
เหรอ <laughs> ชิวๆมาก
ก็ดูอนาคตแล้วคือไอ้คนใช้น้ำมันไอ้ใช้ไฟฟ้าไม่มีโอกาสไปใช้น้ำมัน
อืม
รถพวกนี้ไม่เป็นไร รถพวกนี้มืออาชีพขับนี่
อืม
ไอ้เดี๋ยวก่อนของนัดดูดิ แรงขอดู ได้ น้ำท่วมแรงมาเลย
ชิวๆเลยป๋าล้อลอยสบายแล้ว นี่มืออาชีพ
สูงสุดเนี้ยมันพอสุดแล้วมันจะเป็นไง
พอแล้วประมาณเนี้ย ขึ้นอีกหน่อยก็ได้
เนี่ยก็ถ้าเป็นฝาแบบนี้ได้อยู่
อืม
แม่ถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะง่ายกว่านี้เบาเลยเนี่ย
ใช่แต่ตัวใหญ่นี่ชิว
นะเนาะไอ้ เดี๋ยวถ้าเป็นตัวใหญ่